เราขับรถวนรอบ Great Sand Dune ในรอบแรกก็ ปรากฏว่า Visitor Center ปิดไม่รู้ด้วยเหตุอะไรอาจจะเป็นพักเที่ยงหรือเปล่าไม่ทราบ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไป ทานข้าวกัน ปรากฏว่ามีการเปิดครับ ก็ยังแปลกใจว่า ปิดด้วยเหตุใด มารอบนี้ไม่ผิดหวังแล้วครับ Visitor Center ของทุกที่ จะบรรจุข้อมูล เรื่องราวต่างๆของปรากฏการณ์ ข้อมูลข่าวสาร
Yeah, they just they just made the the passport app.
ที่จัดพิมพ์เป็นหนังสือ
What was the passport app?
ของที่ระลึก
It was the same thing, just digital. So I would try to do it
บอกเหตุการณ์ตั้งแต่
Excuse me, sir. Do you mind pulling up your mask?
โอ้
Oh, just over your face.
ย
Thank you.
ก่อนจะเกิด Great Sand Dune ครับ แล้วก็ การเก็บ ซากสัตว์ต่างๆนะครับเท่าที่ จะให้ประชาชนได้ดูได้ จากจุดนี้จะเห็นนะครับว่า Visitor Center นี้ ด้านหลังมองออกไปจะเห็น Great Sand Dune ที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งผมจะพาท่านไปชมนะครับ
So give it a second.
And it's done, sir. Do you need a copy of your receipt?
Um, no, thank you.
Enjoy your
Awesome. Thank you so much.
ก่อนที่เราจะเข้าไปพบกับ Great Sand Dune ผมให้ท่านดูบรรยากาศรอบๆก่อน ก่อนที่เราจะไปสัมผัสจริง ลักษณะการเกิดของทุ่งทรายขนาดใหญ่ นี่คือการอธิบายให้เห็นถึงหุบเขาที่มีลมพัดแรงตลอดทั้งปี วนเวียนอยู่ทำให้เกิดทุ่งทราย การให้ข้อมูลทางธรรมชาติวิทยา ที่ส่งมอบให้แก่ผู้เยี่ยมชมกับเยาวชนของชาติ จะเป็นภาระหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติทุกแห่งครับ